สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้ได้เป็นตับใหญ่ๆครับมื้อนี้ <laughs> ตับใหญ่ๆแต่ว่า
กับเนื้อ
ลวกสุกแล้วนะครับมื้อนี้ เอาใจน้องวุ่นครับมื้อนี้ เพราะว่าช่วงนี้ก็โรคภัยไข้เจ็บนำงัวกันหลายเนาะน้องวุ่นเนาะ
จ้ะ
เลยจัดเป็นเมนูลวกครับ ลวกพอดีเพิ่มจักหน่อย แซ่บๆอยู่ทงไฮ่ทงนากับน้องวุ่นแจ่วบีขมๆได้น้องวุ่นเด้นี่ น้องวุ่นกินเป็นอยู่ว่าแจ่วบีขมๆแจ่วบีขมๆครับ
น้องวุ่นบ่เคยกินแจ่วบีเลยจ้ะ
น้องวุ่นบ่เคยกินแจ่วบีเลย
จ้ะ
ตับก็ได้หลายเติบนะครับนี่ มีแต่ตับอ้อยตอยเลยเสียดายเด้เนาะพี่น้องเนาะ คือสิหวานลงจ้วยจ้วย เอ้าน้องวุ่นจัดเลยเฮาพี่ทั้ง30กีบครับพี่น้องวุ่นสิเอา30กีบพันตับอยู่มื้อนี้ เบิ่ง ใหญ่ๆเลย เบิ่ง ลองพันเบิ่งดูมื้อนี้ พันตับ พันตับสุกมื้อนี้ เมนูเพื่อสุขภาพเนาะเพิ่นว่า มาแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อบ่เว้าหลายครับ นั่นแหละวางแสบมัน กึดกึด สุกกับหวานจ่วยๆกัน แซ่บบ่น้องวุ่นว่า
แซ่บจ้ะ หมักแตง
บ่แม่นมะเขือบ่
อันนี้หมักแตง
อันนี้หมักแตง แจ่วข้นๆข้าวเบื่อ
แตง
พอดำมือซอยตอนใหญ่แต่ว่า
พ่อดำซอยเองอ้น้องวุ่นบ่ได้ซอยนำ ตอนไงฮะ ใส่กับหยังดี ตับ
งาน
ถ้าคือก็มาคำนี้ได้บ่ได้
น้องวุ่นพันตับแล้วครับ คักอีหลี ตับหวานน้องวุ้น เนื้อแดง
จัดเนื้อกัน
จัดเลยครับ แซ่บๆ ตับหวานน้องวุ้น จัดเลยเอา
หวานอีหลีเนาะพ่อดำเนาะ
แม่น แบบหอมๆ หยังก่อนนี่ แม่นหยัง หัวตะไคร้ หอมหยัง หอมหัวตะไคร้
เบิ่งก่อน คือ
แซ่บอย่างเดียวเลยนี่ ตับหวาน เป็นฮ้อนเนาะฝนบ่ตกหลายมื้อแล้ว
บ่มีลมเลยเนาะพ่อดำเนาะ
แม่น มันติวๆเลยคนแจว
เอาอันนี้ดีกว่า ฟ้าพ่อดำมีอันใหญ่ๆ
ยำขาดบ่ต้องวุ้น เห็นบ่ ขาวๆ ขาวๆจั๊วะเลย
ขาวกับขาวโพด
แม่น เป็นได
ดื้อแท้แมงวันอันนี้ก็ได้
จับมาจำแจวเลยเป็นอะไร
<laughs> พ่อดำคือบ่เฮ็ดเลยเทื่อน่ะ
จักแมงวันหรือแมงวี
มีสองตัวนี่แหละที่กวน
กินไปกินมาห่มน้อยๆแดดก็มาไล่อยู่นี่
ต้องไปว่ากลายเป็น
อิ่มหมดเลย
ยังบ่อิ่ม
กดเจียวก่อน
อื้อหือ
จวดแห้งดีน้องวุ้นเอ้ย หาไปเรื่อยๆ
น้องอุ่นหูไงว่ายังไงพ่อดำก็ต้องใส่น้องอุ่นก็เลยไปปะไว้
ฮ้อนครับ ออกสีมันๆจักหน่อยนะครับเนี่ย ว่าเป็นสั่งขาหลังเพิ่นแหละ แต่ว่าเพิ่นว่าได้สัน <laughs> ลวกสัน อ๋อ มันอิ่มแล้วน้องวุ้น เป็นไง อิ่มบ่
แซ่บนัว
แซ่บนัว
อิ่มก็เท่านี้แหละหรอก มื้อนี้สิจัดให้มันเบิด มื้อนี้สิกินให้เบิด
มื้อนี้ โอ้
หรือพ่อดำอิ่มก่อนก็บ่ได้ว่าแล้วนะ
<laughs> พ่อดำก็อยากอิ่มแน่แหละ
<laughs> น้องก็คือกัน จักให้เบิดบ่ดิ บอกไปก่อน <laughs> เผื่อเบิดเนาะพี่น้องเนาะ มาหาเอง
เอาซะเฮา กินซุมกันครับ มันอยากแซ่บแหน่หน่อย ตามประสาพ่อลูกเนาะ
<laughs> เหลือสามตอนสุดท้าย สู้พ่อดำ
พ่อดำอิ่มอะไรพ่อดำนะ
น้องก็อิ่มแล้ว พออิ่มน้องก็อิ่ม
เอาให้กิน เอาบ่อิ่มก็ได้ อิ่มแล้วได้นี่
เรียบร้อย
แซ่บๆ นัวๆ คือเก่า กับน้องวุ้น มื้ออื่นเด้ เอฟซีว่าให้น้องวุ้นกินปลา
ปลาหยัง
ปลาซิว ก้อยปลาซิวดิบแบบดงเด้งดงเด้งนะ
ไปหาอยู่ไสล่ะพ่อดำ
อุ้ย เดี๋ยวสิพาไปซ้อน ไปซ้อนเนาะ มื้ออื่น
บ่มีปัญหา
บ่มีปัญหา
เอฟซีแบบว่าอยากให้กินหยังหนูกินได้เบิดเลยจ้ะ
โอ้ย กินได้เบิดเลย ตามใจ ตามใจคนขอ แซ่บๆ นัวๆ เนาะ
จ้ะ
โอ้ย เอา ผิดพลาดประการใดก็บ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้กินสุกครับบาดนี้เนาะ
จ้ะ
ดิบก็เอาไว้พุ้นแหละจักหน่อย
ถ้าโควิดแบบว่า
โควิดซาเนาะ ช่วงนี้ก็ระบาดหลายเนาะ ระมัดระวังเด้อพ่อแม่พี่น้อง ฝากตอนได้แม่บาดนี้เฮา ทางเพจเฟซบุ๊กเหรอ
กดติดตาม กดติดตามทางเฟซบุ๊ก ทางเพจนำเด้อจ้ะ ชื่อว่าฮักนกชาแนล และอย่าลืมกดติดตามให้คลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้น้องวุ้นกับพ่อดำนำเลยจ้ะ
น่า เอ้า เริ่มสิเก่งแล้วพี่น้องเอ้ย บ่าวดำก็สิพามาดูๆ ดอก <laughs> เอา สำหรับคลิปนี้ จุตับหวานๆ ลวกนะครับ มื้อนี้ ขอขอบคุณครับ